ต่อเลยค่ะลูกแล้วก็น้ำไปไหนคะน้ำไปไหนน้ำขึ้นข้างบนค่ะแล้วก็แล้วแล้วเห็นอะไรข้างบนลูกเห็นอะไรข้างบนฟองปองกาอ่าพอตั้งไว้สักพักหนึ่งปองอยู่ไหมคะไม่อยู่ไม่อยู่อ่าข้างบนเป็นอะไรทีนี้ข้างบนเป็นน้ำข้างบนเป็นน้ำใช่เหรือคะลองดูให้ดีสิลูกข้างบนเป็นอะไรลูกลุยดี ลองดูว่าท e uh, kind of uh, ี่ข้างบนเป็นอะไรนน้ำมัอ่ะน้ํามันที่สองเป็นอะไรคะน้ำน้ำและที่สามใส่ใส่สรุปว่าอะไรหนักที่สุดคะใส่ใส่เอาตบมือให้น้องนาเดียไหนคะใส่ใส่แล้วก็ใส่น้ำแล้วก็ค่อยใส่ใส่แล้วค่อยหยิเกิดอะไรขึ้นคะเป็นฟองค่ะฟองข้างบนหรือข้างล่างคะกอ วางบนแล้วพอวางไว้เฉยๆฟองมันยังอยู่หรือว่าฟองหายไปคะลองดูสิฟองยังเหลือไหมลองดูของเพื่อนสิฟองยังเหลือไหมที่ไม่เขย่าแล้วอ่ะไปดูน้องไอ้ไปดูไปดูเดินไปดูฟองยังอยู่ไหมลองดูสิคะฟองอยู่ไหมคะอ้าวฟองหายไปแล้วเหลืออะไรคะน้องไอ้ลองดูลองไปดูเหลืออะไรที่หนึ่งเหลืออะไรที่หนึ่งคะน้ำมันแล้วก็ทรายอะไรอยู่ใต้สุดลองดูสิคะน้องไอ้ อะไรอยู่ที่สอง่้อันไหนน้ำเปล่าน้ำเปล่าอะไรอยู่ที่สามคะน้ำมันน้ำมันแล้วที่น้องไอใส่ไปอ่ะน้องไอใส่อะไรที่หนึ่งนะน้ำมันน้ำมันน้องไอใส่น้ำมันที่หนึ่งน้ำมันน่าจะอยู่ที่หนึ่งนะแล้วทําไมน้ำมันอยู่ที่สามเลยอ่ะใช่ไหมน้องไอใส่น้ำมันที่หนึ่งใช่ไหมลูกูกตอบอันที่สองน้องไอใส่อะไรคะน้ำเปล่าน้ำเปล่าอยู่ที่สองถูกสุดท้ายน้องไอใส่อะไรครับ ใส่ใส่ายแล้วทำไมสายมันไปอยู่ข้างล่างอะคะน้องไอซ์เกิดอะไรขึ้นอะคะไฟมันหนักเกินก็ไปข้างล่างอ๋อแล้วอะไรเบาที่สุดอะคะน้ำโอ้น้ำเบาเหรอคะน้ำอยู่ที่น้ำอยู่บนเหรอคะสิ่งที่เบาที่สุดต้องอยู่บนอะไรเบาที่สุดอะคะดูสิโอ้นน้ำมันพอ๊บอะตกเติมแล้วใส่ทรายแล้วใส่น้ำแล้วไขยาวข่ยาวเกิดอะไรกับเป็นฟอง พอฟองแตกแล้วเหลืออะไรคะเหลือน้ำเหลือน้ําแล้วที่นี่ข้างล่างสุดเป็นอะไรลูกเป็นไก่ที่สองสองคือน้ามันดูให้ดีสิค่ะน้ํามันหรือใช่ไหมลองดูให้ดีที่สองสองอะไรอยู่ที่น้ําที่สามละคะน้ำมันน้ํามันทําไมน้ํามันถึงอยู่บนละคะเพราะอะไรเพราะอะไรคะไม่รู้น้องน้องน้ำใครทราบบ้างทําไมน้ํามันอยู่บนสุด เพราะอะไรคะเพราะมันเบามันเบาแล้วอะไรหนักสุดล่ะคะทรายแล้วเด็กๆรู้ได้ยังไงว่าทรายหนักสุดเพราะว่าไม่เป็ลายช่อนไม่ใช่ไรสองช่อนเท่ากันเลยทําไมทรายถึงหนักสุดล่ะคะเพราะว่ามันเป็นทรายมันเป็นทรายใครทราบมั่งว่าทำไมทรายถึงหนักสุดเราเห็นยังไงเราเห็นยังไงทรายมันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างล่างข้างล่างมันตกข้างล่างใช่ไหมคะทำไม ทำไมทำไมทรายเหมือนตกข้างล่างล่ะคะเพราะว่ามันหนักอ่าวบอตก,ตกเมือลอตซสรันไหนค่ะดอกพักบุงดอกพักบุ้งสาชาวทุง